สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจยายออสามสลึงสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องค่ะ เข้านาปลาหัวกะแล้วมื้อวานนั่นค่ะพี่น้องค่ะ ยายออก็ได้ หัวก็ขึ้นเล้าแล้วมื้อวานนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ มื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาสวัสดีทักทายพี่ทักทายน้องแบบเป็นทางการนะคะ ในรอบปกติมาทักทายพี่ทายน้องเฮากะบ่ค่อยได้ทักทายพี่ทายน้องเฮาแบบเป็นทางการ บ่ค่อยได้แนะนำตัวแบบเป็นทางการนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายออก็สิมาแนะนำตัวของตัวเองแบบเป็นทางการนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออีหลีชื่อว่า ฐานิตา มุงคุณนะคะ พี่น้องค่ะ เปิดเพจเป็นเจ้าของเพจของเพจยายออสามสลึงมาได้ เดือนนี้เดือนพฤศจิกาเข้าเดือนที่ 3 แล้วค่ะพี่น้องค่ะ 3 เดือนกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เข้าเดือนที่ 3 แล้วนะคะพี่น้อง เป็น 3 เดือนกว่าแล้ว ยายออเองนะคะ มีเพจนี่เพิ่งเฮ็ดขึ้นมานะคะพี่น้อง ได้ 3 เดือนกว่า แล้วก็มีช่องหลักก็คือช่องเฟซบุ๊กนะคะ เป็นชื่อจริงของยายออ ชื่อว่าฐานิตา มุงคุณ เป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่องหลักก็สิมีผู้ติดตามประมาณ 50,000 กว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายออนี่เป็นคน สำหรับช่องเฟซบุ๊กหลักก็เปิดมาได้ จริงๆ เปิดเล่นตั้งแต่ได้ 10 11 12 ปีแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าเปิดโหมดมืออาชีพได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเปิดไล่ๆ กันนะคะ เปิดโหมดมืออาชีพกับเปิดเพจเนี่ยก็ไล่ๆ กัน เพจนี้ช้ากว่าเฟซบุ๊กหลักนี่ประมาณนั้น ประมาณ 1 เดือนกว่านะคะพี่น้องคะ นั่นล่ะ เฮ็ดมาไล่ๆ กันนะคะ สำหรับผู้ติดตามเพจนั้นก็ 50,000 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ บางคนอาจสิรู้จักแล้วนะคะ สำหรับคนที่ติดตามยายออเองอาจสิรู้จักแล้วว่ายายออเป็นคนทางใดอิหยังซี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะแบบว่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ แนะนำตัวแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ยายออเป็นคนอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นสาวขอนแก่นนั่นเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องพากันอยู่จังหวัดใดแน่ รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์ทักทายกันกับคลิปนี้ ใต้คลิปนี้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์กันมาได้เด้อค่ะพี่น้องนะ นะคะ นั่นล่ะ ก็เปิดเพจนี้เป็นเพจที่ 2 เป็นของยายออ มันมีสองช่องเนาะ ยายอก็สิเฮ็ดเทิงยูทูบ แล้วก็ยูทูบก็ชื่อว่ายายออสามสลึงนะคะพี่น้องค่ะ ไปหาเสิร์ชไปเบิ่งได้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ยายออได้นะคะ แล้วก็เป็น บ่ว่าสิเป็นช่องเฟซบุ๊กหลักก็คือ ชื่อเฟซว่าฐานิตา มุงคุณ THANITA MUNGKHUN นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะพี่น้อง กินข้าวหัวก็แล้ว น้ำก็บ่ทันได้อาบ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เป็นกึกซึกนะคะ กำลังเริ่มเฮ็ดคลิป ว่าสิสต็อกคลิปไว้จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าอีกมื้ออื่นก็สิเริ่ม ก็สิเริ่มออกบ้านนะคะ พี่น้อง ออกบ้านหาพบปะลูกค้าแล้วอิหยังซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย ก็มาทักทายแล้วก็อยากที่จะแบบว่าทำความรู้จักกับพี่กับน้องนะคะ ครีเอเตอร์หลายๆ ท่านนำกันนะคะ พี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็น FC หรือครีเอเตอร์หลายๆ คนนำกันนะคะ ในช่องแฟนเพจของยายออสามสลึงนะคะ พี่น้อง คอมเมนต์บอกยายออแหน่เด้อ พากันอยู่จังหวัดใดแน่ รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ พากันเป็นคนจังหวัดใด คอมเมนต์บอกยายออแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ได้รายงานตัวแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ แบบอย่างเป็นทางการให้เลยเนาะค่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ